สวัสดีเช้าๆที่ Basement Bay เนาะก็นั่นแหละครับ อ่าตื่นเช้าๆมาก็ดื่มกาแฟแก้วหนึ่งก็ check out เลยนะครับ check out สิบโมงเช้านั่นเองนะครับ ที่นี่เนาะก็เมื่อคืนนะครับก็ไปกินอาหารอินเดียคืออร่อยนะครับ อร่อยแล้วก็เผ็ดมากๆเลย ผมจะพาเพื่อนทุกคนครับไปที่อีเดนด้วยกันนะ นั่นแหละเดี๋ยวตามกันมาเลย ครั้งแรกไปเติมน้ำมันก่อนนะครับ รถไม่มีน้ำมันมีอยู่ประมาณ สองร้อย กว่ากิโลนะครับ โอเค let's go
Let's go.
ตอนนี้นะผมก็มาอยู่ที่ Mossy Point นะเป็นร้านอาหารนะครับ เป็นอาหารเช้านะเป็นอาหารอาหารฝรั่งนั่นเองนะครับเนาะก็รอรออยู่นะพอดีสั่งออเดอร์ออนไลน์ไปนะครับ นั่นแหละก็สั่งเบอร์เกอร์มาเดี๋ยวถ้าอาหารมาเดี๋ยวไม่ดูนะ แต่ที่นี่ลูกค้าเยอะนะ
That's why everyone comes here.
อืม เรามาถึงอีเดนแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะครับ นี่ก็เป็นเรือสำหรับดูปลาวาฬนั่นเองนะครับ และก็เรือลำนี้สำหรับจับอาหารทะเลนะครับ แล้วก็ส่วนมากอาหารทะเลต่างๆเนี่ยก็จะส่งไปที่ Sydney Fish Market หลังจากนั้นครับเราก็มาในตัวเมืองของอีเดนนะ อีเดนมีประชากรทั้งหมดประมาณ สามพันสองร้อย คนนะครับ อาศัยอยู่ที่นี่นะ เราก็เดินไปดูร้านอาหารไทยนะครับ
Yeah, Thai food people, if you're in Eden ever. Yes. Hotel. Seahorse Inn. Seahorse Inn.
เมื่อเช็คอินเสร็จแล้วนะครับ เดวิดก็มาพาทัวร์ห้องนะครับ เราพักที่นี่หนึ่งคืนนะครับ ในอีเดน เป็นห้องชั้นสองนะครับ ของในตู้เย็นนะ มีครบนะครับ และก็ที่ป้ายที่เดวิดใบเมนูสำหรับอาหารเช้านะครับ เราก็จะพาเดินออกไปดูวิวข้างนอกนะ บรรยากาศฝนตกนิดหน่อยนะครับ มีระเบียงนะครับสำหรับแบบว่านั่งชมวิวทะเลนะครับ ร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ เขามาซื้อ อ่าที่ดินแถวนี้แล้วก็สร้างเป็นโรงแรมเนาะแต่เหมือนว่าตอนที่ทำตอนนั้นอะสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็เลยแบบร้างหลายๆหลายสิบปีเลยนะครับ และตอนนี้ก็คือเหมือนว่ามีคนเหมือนว่ามาดูแลต่อซื้อต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ แถวนี้นะครับก็จะมีคาราวานด้วยนะครับ คาราวานคาราวานพาร์คเนาะเหมือนว่าเขาแบบ อ่า คนที่แบบว่ารถรถบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบมาแป๊บๆนะฝนตกนะครับเดวิดผมก็บอกว่านี่เดวิดทำไมเธอไม่เอาร่มมาด้วย โอเคครับ เรากลับมาจากทานอาหารเย็นแล้วนะ ดูหน้าเดวิดด้วยไม่ค่อย happy เท่าไหร่ พอดีรู้สึกว่าคนเยอะเกินไปนะครับอ่าไม่ค่อยส่วนตัวเนาะ เดวิดได้ทานเป็น chicken parma นะครับ ก็อร่อยอยู่ใช้ได้นะครับ แล้วก็มีปลาหมึกทอดนะครับ ของผมก็เป็นอหอยนางรมนั่นเองนะครับ
Sydney oysters, they're too small. You don't like them.
แล้วก็ อาหารจานหลังผมก็เป็นแซลมอนนะครับกับซอสครีมนะครับ อร่อยใช้ได้เลย พรุ่งนี้เราเดินทางต่อ
See you tomorrow, okay?
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย Good night.